Sorry ass D J.
อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้ตื่นเช้าตรู่มากเลยนะครับ เรามีนัดกันนะครับ ไป เล่นสกีกัน โอเคเดี๋ยวที่ไหนนั้น ไปดูกันครับ เล่นใกล้ๆบ้านครับ ไม่ไปเล่นไกล <laughs> เป็นที่พิเศษ ก่อนที่จะหมดหนาว ก่อนที่จะไม่ได้เล่น ปกติจะได้เล่นทุกปีครับ แต่เนื่องจากโควิด ไม่สามารถที่จะไปเล่นได้ ปีนี้ขอเถอะ ฉีดโมเดอร์นาสามเข็มเรียบร้อยแล้ว สบายสู้ ได้เดี๋ยวไปเจอกันแล้วครับ เดินทางมาถึงจุดหมาย เกือบจะถึงจุดหมายปลายทางแล้วละ เหลืออีกประมาณยี่สิบโล นั่นก็คือมูจูนะมูจูรีสอร์ท อ๋อโดนบังคับมาแต่เช้าเลย ไม่ไหว ไม่ไหว เอานะ ก่อนที่หน้าหนาวปีนี้จะหมดไปแล้วจะไม่ได้เล่นเพราะว่าเนื่องจาก โควิดนะครับ สองสามปีติดกันไม่ได้เล่นสกีเลย ต้องไปเล่นครับ ผมถนัดสกีนะ บอร์ดไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้ไม่เคยเล่น น่าจะไม่ใช่แนว เลยวัยรุ่นมาแล้วนะ น่าจะเป็นสกีแน่ สกีในคลาสสิกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันครับที่มูจูรีสอร์ทครับ ส่วนผมเนี่ยมา สามสี่ครั้งแล้วนะส่วน แฟนกับลูกนี่ไม่เคยมา <laughs> ถามว่ามาใคร <laughs> ไม่บอก โอเคครับ เดี๋ยวเจอที่นู่นครับ ก็มาถึงจริงๆก็มาถึงจุดหมายปลายทางก็สักสักพักหนึ่งแล้วล่ะครับ แต่พอดี แวะ <laughs> แวะร้าน หาอะไรรองท้องกินก่อนครับ ก่อนที่จะเข้าไปข้างในแล้วก็ไม่ค่อยไปจัดหนัก หิว มันก็ไม่ไกลจากบ้านนะครับ ก็ขับรถไม่ถึงชั่วโมงนะแต่ผมเหยียบจริงๆก็ไม่ถึงชั่วโมง เพราะครั้งที่แล้ว ถ้าใครเคยดูคลิปผมนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยจะจำได้เนี่ยเส้นเนี้ยที่จะไปมูจูที่ผมไปดื่มไวน์ที่ผมขึ้นไปบนเขา เข้าไปในถ้ำที่เขาเป็นบริษัทเป็นร้านไวน์นะครับเนี่ยเราไปเส้นนี้กันเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ส่วนจริงๆแล้วที่นี่ผมเคยมาแล้วนะ ผมเคยมาเล่นแล้ว แต่ครั้งนั้นผมไม่ได้ทำการบันทึกวิดีโอไว้ ก็เลยไม่มีวิดีโอ แล้วไม่มีภาพความทรงจำของตอนนั้นไว้ มีแต่ภาพนิ่งแค่นั้นเอง แต่ครั้งนี้มาเดี๋ยวจัดให้ครับ <laughs> เดี๋ยวมาเจอกันที่นู่น ตอนนี้ขอเติมพลังก่อนแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเจอกันครับ อ๋อครับ หลังจากที่กินอะไรเรียบร้อยแล้วก็เราก็เข้ามาในส่วนของด้านหน้าของมูจูรีสอร์ทนะครับ ด้านหน้ามูจูรีสอร์ทก็จะมี ร้านค้าร้านเช่าพวกสกีพวกสโนว์บอร์ดนะครับ เยอะนะครับที่นี่นะฮะ เยอะมากเป็น เป็นธรรมเนียมอยู่แล้วครับ เยอะแต่ไหนแต่ไรครับ ที่พักร้านเช่าสกีเยอะมากๆเนี่ยดูบรรยากาศแล้ว ไปดูบรรยากาศกัน โคโนติ๊กตักapa 꺼줘. 틱탁 틱탁 꺼줘. 틱탁 꺼줘.
아니라고. 비상금이라고.
나 외국 사람 꼭 제발 도와줘. 알아서 해주세요.
알겠습니다.
참. ก็ก็ประมาณว่าวันนี้มาเล่นสกีนะครับ แต่ต้องเช่าชุดเอานะครับไม่อยากซื้อมีชุดนะแต่มันไซส์ไม่ไม่ได้ก็เลยต้องเช่าเอา นี่เป็นร้านเช่าสกีนะครับ ก็มีเสื้อผ้าให้เลือกเยอะนะเสื้อผ้าคนที่ชอบเล่นสโนว์บอร์ดชอบเล่นสกีก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะ นี่เป็นช็อปขนาดใหญ่어때요?
좋아요.
뭐 좋아요?
이거 좋아요.
<laughs>
시청자 여러분, 우리 아빠 채널 좋아요 꾹꾹 눌러주세요.
อืม
안 불편해?
แฟนแฟนผมเล่นบอร์ดนะฮะแต่ผมเล่นบอร์ดไม่เป็นนะฮะผมเล่นสกีอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามสกีครับข้างในมูจูเดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์คือหมวกแล้วก็แว่นตาข้างนอกกันครับนะครับชุดได้เรียบร้อยพร้อมลุยครับพร้อมลุยพร้อมลุยแล้วพร้อมลุยแล้ว
엄마 저
เราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับหลังจากที่เลือกชุดอะไรเรียบร้อยแล้วก็ได้ชุดกันเสร็จสับไอ้ตัวเล็กก็พร้อมลุยแต่ไอ้ตัวเล็กนี่ต้องเรียนครับของผมนี่ไม่ต้องเรียนนะของผมเรียนรู้ด้วยตัวเองจับใส่เลยเสียเวลานานๆทีเพราะว่าคิดตอนนั้นว่านานๆทีปีหนึ่งได้มาเล่นครั้งเดียวนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนนะครับตอนนี้ก็อาจารย์ก็อาจารย์ของตัวเล็กขึ้นไปเตรียมละจะไปสอนสอนสามชั่วโมงแล้วก็ปล่อยเล่นของผมใส่อย่างเดียวเลยขึ้นก่อนเลยอันดับแรกต้องวอร์มก่อนไม่ได้เล่นนานสามปีไม่ยอมครับไม่ยอมเห็นคนอื่นเขาเล่นสนุก ตอนนี้ก็ มาเลือก สกีนะครับ เอารองเท้ามาวัดไซส์ ก็ไซส์ก็จะเป็นไซส์รองเท้าของผมนะครับ ก็จะมาวัดไซส์เพื่อที่จะเอาสกี ตัวนี้เป็นสกี rent rental นะครับเช่าเอานะครับ เป็นสกีเช่าเอาส่วนแฟนผมจะเป็นบอร์ด แฟนผมจะเป็นบอร์ดนะครับไม่รู้บอร์ดตัวไหน เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บสกีแป๊บนึงพร้อมแล้วยัง ถ้าคุณพร้อมแล้วผมยังไม่พร้อมเลย เดี๋ยวเราจะลงไปแบบ เอาไงดี ถ่ายกล้องไหม หรือยังไง เพราะว่า ลงไปแบบไม่ถ่าย สองรอบแล้ว ถ้ารอบนี้ลงไปแบบถ่ายหน่อยจะโอเคปะ น่าจะโอเคไหม แต่ไม่น่า work นะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยว เก็บกล้องนะเดี๋ยวค่อยลงไปให้แฟนถ่ายให้ดีกว่า เราเจอกันข้างล่างครับบรรยากาศครับ คนเยอะ คนเยอะแน่นอน ลงมาพักเบรกครับอ๋อ เมื่อยขากันแล้วกัน ถือว่าคุ้มนะ มารอบนี้ มาปีนี้ หลังจากที่หลายปีมากครับที่ไม่ได้เล่น ซัดเอาไปห้ารอบเลยมั้ง เอาให้คุ้มมา ปกตินี่มาไม่ถึง วันหนึ่งเล่นไม่ถึงห้ารอบด้วย น่าเสียดายตังค์ไง แต่ มารอบนี้รู้สึกว่าจะโอเคครับ เอาให้คุ้มอ่ะ ไอตัวเล็กไปแล้วครับ ไปฝึกกับครูแล้ว ล้มแล้ว ตอนนี้ล้มแล้วตัวเล็ก ตรงนู้น เจอ ก็ว่าจะขึ้นไประดับกลางนะ แต่ เล่นธรรมดาดีกว่ามันก็คุ้มนะ ไม่เป็นไร ระดับกลางก็ไม่เป็นไรหรอก สนุกเหมือนกัน แต่ก็อยากจะไต่ระดับขึ้นไปเหมือนกัน เก็บเสื้อไอ้ตัวเล็ก ล็อกเกอร์ที่นี่นะครับ ถ้าจะใช้บริการนะ ก็หนึ่งพันวอนครับ เหรียญห้าร้อยวอนสองเหรียญนะหยอด ที่ล็อกเกอร์นะครับ ไม่แพง เก็บของเก็บสัมภาระอะไรได้ แล้วก็แพ็กเกจที่ผมซื้อเนี่ยมันคุ้มสเก็ตหมอเจ้าครับดูเดี๋ยว เดี๋ยวข้างนอกกันเลย คือแพ็กเกจที่ผมซื้อเนี่ยมันคุ้ม คนหนึ่งมันตกเก้าหมื่นวอน โอเคแล้วครับ ไปเดี๋ยวไปลุยต่อกันแล้ว เพราะวันนี้อยู่ถึงประมาณสี่โมงเย็น สี่โมงเย็น สี่โมงเย็นแน่นอนครับ เดี๋ยวเจอกัน ขอไปลุยสนุกสนุกมันๆกันนะครับ สรุปแล้วเหนื่อยครับ ไม่ไหว ต่ออีกไม่ไหวแล้ว ปวดขา ได้ไปเจ็ดรอบ นั่นแหละฮะ เจ็ดแปดรอบถือว่าโอเค มารอบหน้าก็คงจะแก้ตัวใหม่ น่าจะเล่นให้ชำนาญกว่านี้ พอขามันล้าแล้ว มีการล้มด้วย ก็เลย แหม่ หยุดก่อนดีกว่า ไม่อยากเจ็บตัว แต่ล้มก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากนะ แต่วันช่วงบ่ายคนเยอะนะครับที่นี่มูจู ก็คงต้องรออีกสักระยะหนึ่ง ก็คงจะได้กลับแล้วล่ะ บ่ายสองโมง ครึ่ง ใกล้ละ ใกล้ละ เอาละครับ โอ้โห หลังจากที่เหนื่อยกันสุดๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ เล่นไปทั้งหมด เจ็ดรอบ ไม่ไหวจริงๆ เป็นตะคริวด้วย ปวดหลังด้วย ปวดทุกสิ่งอย่าง <laughs> ไอตัวเล็กก็เล่นไม่เป็น ต้องมาคอยสลับกันเฝ้าไอตัวเล็ก เออสุดท้ายก็อ่ะได้แค่เจ็ดรอบก็พอครับ งวดหน้าค่อยมาใหม่แต่ตอนนี้ก็ ไปเอาของคืนร้านเขาเรียบร้อยแล้วครับ ชุดเช่านะครับหนึ่งวัน ต่อหนึ่งชุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดหมวกแว่นตารองทงรองเท้าอะไรทุกอย่างครบเซต นะครับ ค่า ขึ้นลิฟต์อะไรพวกเนี้ย เบ็ดเสร็จทุกอย่างครบหมดแล้วนะฮะ ถือว่าประหยัดอยู่นะฮะถ้าเป็นแบบว่ามาร้านแบบเช่าเอานะฮะ แต่ว่าพูดถึงถ้าเข้าไปข้างในเนี่ยมันต้องเช่าแบบคอนโดอย่างเงี้ย วันหนึ่งมันก็แพง นะฮะ แต่นี้มากันสามคนก็ถือว่าโอเคคุ้มฮะ เป็นแพ็กเกจ เล่นได้ทั้งวันน่ะ บางแพ็กเกจก็จะเล่นได้แค่ช่วงเช้าแล้วก็หยุดอย่างเงี้ยครับ บางแพ็กเกจก็เล่นได้เฉพาะช่วงบ่ายอย่างเงี้ยฮะ หรือจะเป็นบ่ายค่ำอย่างเงี้ย นะ เอาละครับตอนนี้กำลังเดินทางกลับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะ ก็เป็นทริปพิเศษพิเศษ นิดๆหน่อยๆ <laughs> หลังจากที่ไม่ได้มาเยือนแล้ว ไม่ได้มาเยือนมูจูนานแล้วนะต้องพูดว่าอย่างนี้ เรามาเรามาแต่ตรงที่ดื่มไวน์นะครับ เราไม่ได้ขึ้นไปบน ไม่ได้ไปเล่นสกีสักที เนื่องจากโควิดตั้งสามปีเนาะ แล้วก็บนยอดนู้นก็ไม่ได้ขึ้นไป นะครับ ไม่ได้ขึ้นไปบนยอดเหมือนเดิม ถ้าขึ้นไปเพราะว่าผมดูแล้ว หิมะมันไม่ตกเดียว ถ้าหิมะไม่ตกปั๊บ ขึ้นไปมันไม่สวยครับ แต่ถ้าขึ้นไปแล้วหิมะตก ตกเพิ่งเสร็จแล้วท้องฟ้าเปิดนะครับ ข้างบนนี่จะสวยจริง เหมือนครั้งที่แล้วที่ผมมายังกับเมืองของอะไรนะ ชื่ออะไรนะลูกคนนี้이름뭐야 Let it go Let it go 영화 이름 뭐야
겨울왕국
อ๋อใช่นั่นแหละนั่นแหละ ก็คือเจ้าหญิงน้ำแข็ง Let it go Let it go เนี่ยจะเหมือนลักษณะอย่างนั้นเลย <laughs> แต่วันนี้ไม่ได้ขึ้นไปครับ เพราะผมดูท่าแล้วหิมะมันละลายไปหลายวันแล้ว นะครับ เอาเป็นว่าเหนื่อยครับวันนี้ขอบคุณครับสำหรับทุกการติดตามรับชมครับ เดี๋ยวทริปหน้าจะไปไหนแหมมีการบอกไว้แล้วนะ เมื่อครั้งที่แล้วที่ทริป อ่าเทปที่ผมไป ที่ยองวอนนะครับ ผมเคยบอกลั่นไว้แล้วว่า น่าจะไปเอเวอร์แลนด์แต่ไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะได้ไปหรือเปล่า นะครับ ขอบคุณครับทุกติดตาม การรับชมครับ เอาไว้เดี๋ยวไปเที่ยวที่ไหนต่อ จะ นำบรรยากาศดีๆ เอามาฝาก ให้หลายๆท่านได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
안녕.
บ๊ายบาย
안녕히 계세요, 여러분.